สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราอยู่กันใน Honkai Star Rail นะฮะก็ ตัวที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือ main ผมนี่เอง วันนี้มีตัวใหม่เข้ามาคือไม่มีคลิปลงแต่คือ ผมคิดไม่ออกว่าผมจะเล่นเกมอะไรดีเว้ยคือเน็ตก็มาแล้วหรืออะไรก็มาแล้วนะแต่ว่าไม่รู้ว่า จะลงอะไรดี ก็เลยไหนก็ไหนละสุ่ม Luocha เลยดีกว่าดูตั๋วคูปองแล้วก่อนโอ้โหกลัวไม่ได้ไง <laughs> กลัวไม่ได้ไงโอ้โหจริงๆอ่ะเมนผมคือเบลดนะเว้ยเบลดจะมา Luocha มาก่อนแล้วก็เบลดนะครับซึ่ง สิ่งที่ผมคาดไว้ก็คือ เบลดน่าจะหลุดถ้าตามที่น้องๆผมบอก <laughs> ตู้หนึ่งได้ตู้หนึ่งจะหลุดแล้วก็ตู้หนึ่งก็จะได้เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะไปเสี่ยงสู่เบลดอีกทีหนึ่งแต่ถ้า Luocha หลุดอันนี้คือฮาจัดฮาเลยอ่ะ คือฮาแบบ ไม่ขำด้วย <laughs> เอ้ยพูดเยอะว่ะ ซื้อก่อน ให้มันเป็น150จะได้เลขจะได้สวยๆนี่ เปิดเลยแล้วกัน ครั้งที่หนึ่งนะฮะคือไม่ต้องห่วงคือเรามีการันตีอยู่แล้วนะครับ แต่ผมก็แอบลุ้นสีม่วงด้วยว่ะ เรามาลุ้นสีม่วงด้วยว่ะเพราะว่า สีม่วงเนี่ยอยากได้ ดาวก็ดีนะถ้าเอาจริงๆอ่ะ โอเค ยังอีกเหรอยัง อุ้ยได้การ์ด อะไรวะเนี่ย อันนี้ น่าจะเป็นเซอร์เวีย กับเจพาร์ด โอ้โห นี่ก็เกลือนะครับโอเคถ้าสีม่วงมาแล้วเราก็จะข้ามไปเลยแล้วกันนะ ผมจะต้องเหลือ60ใบใช่ไหมโอเค เพราะว่ามันการันตีที่80นะครับ เย้ ถ้าสีม่วงมาเราก็กดข้ามเลยแล้วกันเนาะ เมื่อกี้การ์ดตะกี้ผมเพิ่งได้แล้วน่ะ ใช่ไหม โอ้โห ไม่ได้ใช้เลยตัวเนี้ย ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ มีดาวเยอะนะแต่ไม่ได้ใช้ มีดาวตั้ง3อันแล้วมั้งน่ะ ไป ลุยต่อ ยังไม่มานะยังไม่มายังไม่มา ต้อง80พอดีเป๊ะถึงจะแบบดี หรือออกก่อนก็ดีนะ <laughs> จริงๆนะออกก่อนก็ดีนะ เปเล่ครับเปเล่นะ ก็ เปเล่ถามว่าดีไหมก็ไม่เท่าไหร่วะ ยังไม่มานะครับยังไม่มายังไม่มา เพราะ คือผมขาดตัวฮิวไง ผมขาดตัวฮิวไง คือล่าสุดคือแนทไม่ไหวแล้วครับ แนทไม่ไหวแล้ว แนทฮิวไม่ไหวแล้ว โอ้โห เฮ้ยตัวใหม่ เดี๋ยว อันนี้เหมือนน้องจริงอยู่เลย คืออันนี้ เฮ้ย น่ารักว่ะ เฮ้ยได้2ตัว เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โหย ติงหยุนกูไม่มาขนาดนี้นะนี่ติงหยุนเมนด้วย ไม่เห็นมาขนาดนั้นเลย เฮ้ยแต่ผมชอบแบบตัวละครนี่แบบ หูสัตว์ว่ะ แสดงว่าผมเป็นคนชอบตัวละครหูสัตว์แน่นอนแบบตัวละครผู้หญิงที่หูเป็นสัตว์อะ น้องแมวนะใช่เปล่าไม่รู้ เอ้ยสีม่วง การ์ดครับเหมือนอันนี้จะมีแล้วนะ เหมือนจะมีแล้วไป ลุยต่อยังไม่มานะครับยังไม่มา เมื่อกี้จะหลุดก่อนเหรอแบบ40ใบแล้วก็ได้อย่างเงี้ย คือเซเล่น้องผมได้40ใบนะเว้ย ไม่แฟร์ว่ะไม่แฟร์กับเราจริงๆเลย เปเล่อีกแล้ว กี่ดาวแล้ววะน่ะ ไอ ยูเขาชื่ออะไรอ่ะยูกงหรือยู กุง ยูกง ยูกง E1 แล้วเนี่ย เฮ้ยได้การ์ดใหม่นี่หว่า เอ๊ะตัวละครนี้คุ้นๆว่ะ เหมือนเคยเห็น อันนี้ที่ผมพูดยาวเพราะว่ากลัวไม่10 นาทีไง <laughs> อยากให้มัน10 นาที ไป ไพ่ที่เราเก็บอุ้ยมาแล้ว เดี๋ยวมาก่อนอย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ชิบหายแล้วมาก่อน80มันมีโอกาสไหมอะ ตายละกูตายแน่ กู หลุดตั้งแต่ตู้แรกที่กูเปิดเลยเหรอ โอ้โหกูอ่วมจัด ตอนเนี้ย ให้มันเหลือ60ใบให้มันเหลือ60ใบ โอ้โห what the คาร่ามาคือ คาร่ามาทำไม คาร่า โอ้โห หลุดตั้งแต่ตู้แรก ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเก็บเบียดแล้วก็ได้ เศร้าเลยกู เนี่ยมันไอตัวเนี้ยมันมาก่อน เนี่ย ทำไมผมหลุดวะ คือผมได้เซเล่ใช่ปะ แล้วตัวเนี้ย ผมไม่ได้สุ่มเว้ย ผมไม่ได้สุ่ม แล้วตัวนี้มา ผมสุ่ม ดุเลด what the fuck คือเอาไปลู่หรือเจผาดให้ก็ได้อะ หมดแล้วชีวิตหมดแล้ว หรือเราจะเอาสุดดีวะ ถ้าเราเอาสุดเนี่ย ผมว่า
和をもって尊しとなす
เบลดน่าจะไม่ทัน
ですよ。
น่าจะไปสุ่มอีกทีคือ จุงหลีไปเลยอ่ะ เฮ้ย
和。
เอามา60ใบมันโอ้โหว่ามันไม่ออกว่ะ ไม่ออกแน่เลยอ่ะ60ใบอ่ะ มันเล่นได้ยาวมากๆ ยาวหรือเปล่า แต่ตัวฮิวตัวคือตัวเนี้ยดีสุดนะตอนนี้นะ ไปเลยแล้วก็ไปอย่างเร็วด้วย เอา ผมว่าผมได้เมนตัวใหม่แล้วแหละ ผมได้เมนแล้ว แล้วจะปั้นสุดด้วยเอาดิ เดี๋ยวคอยดู แต่ว่ามัน4ดาวอ่ะ มันเอาเป็นอันนี้ไม่ดีกว่า โกเนียไม่ดีกว่าเหรอ ถ้างั้นอ่ะ ผมโถมนะผมโถมเลยนะเพื่อคนดู และดูอ่ะก็ subscribe ด้วย อีเท่าไหร่แล้ววะน่ะ1 2 3 4 5ปะเนี่ย5แล้วปะ น่าจะ4ไม่ก็5อ่ะเอามาให้ เอามาแบบ E8 เอาดิ การ์ด พอปะอ่ะมา ไม่มา ผมว่าผมได้ไปเก็บเพิ่มอีก20ใบอ่ะดูทรงละโอ้โห โอ้โห สุดจัด สุดจริง สุดเลย ไม่มาเอากูข้ามด้วยเอาตัวอะไรวะเนี่ย อ่ะไปสุดท้าย โอ้โห140ใบ ได้มึงตัวเดียว เฮ้ย เซ็ง เซ็ง ไม่ได้ดีใจอะไรด้วยนะเนี่ย โอเคได้มา9ใบได้คืนมาอะ ก็ถือว่าโอเค มีนี้อีกเดือนหนึ่งได้5ใบ โอ้โหเก็บแทบตายเอาจริงๆอ่ะเรามาดูกันหน่อยแล้วกัน
を持ってと
อ่ะได้มาอันนี้เป็น E1 ด้วย ถามว่าน้องเลคาร่าเนี่ย ถามว่าน้องดีไหมน้องดีนะเพราะว่าน้องมีเคาน์เตอร์ ดีเลย ดีเลยแต่ไม่ได้ต้องการไง โอ้โหตัวนี้เป็นควอนตัมนะคือ อ๋ออันนี้ต้องเลื่อนขั้นก่อนเหรอ โอ้โห โอ้โห ได้เลยไหม อ้าว ทำไมอัพอ๋อต้องเปิดอันนี้ก่อน <laughs> เปิดข้ามโทษที เอาไม่มี6อันเหรอ6อัน โอเค เบเล่นะเบเล่เราได้มาอีก3ครบเลยเบเล่ดาวครบ ไม่ได้ใช้ด้วย โอเค นี่แหละตัวนี้แหละ เกือบครบอ่ะคิดเอา <laughs> เกือบครบอ่ะ อ่ะ E5 เดี๋ยวลองเอาน้องไปเดินดิ
よしとなす
อันนี้
ですよ。
เป็นทีมที่ผมจัดเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดนะแต่ว่าเซเล่เนี่ยไม่ได้เท่าไหร่เซเล่ถ้าเซเล่เป็นธาตุน้ำแข็งอะ สำหรับผมเนี่ย พอ in love เลย เนี่ยเอาน้องไปเดินหน่อยดิ เฮ้ยไม่ได้น้องแล้วสาวอยู่อันนี้ต้องเรียกว่าน้อง เห็นปะ ขายาวกว่าเยอะเลย วิ่งดิ เว้ย เว้ย ก็ดี ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะฮะก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเกมนี้ ก็น่าจะมีมาตลอดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็เข้ามาเคลียร์แค่อีเวนต์เนาะแล้วก็ ใครที่อยากเห็นผมเล่นเกมนี้นะครับก็เจอกัน stream ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเจอกันนะครับแล้วก็เกมเนื้อเรื่องหรือเกมอื่นๆนะครับ Survival อะไรต่างๆก็อาจจะลงช่องเหมือนเดิมแต่ว่าช่วงนี้ไม่มีคลิปลงไม่มีแบบเกมที่น่าสนใจนะครับ ก็เลยเว้นไว้ก่อนแล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ Your soul is mine is my soul see you ครับผม Good night ครับ ฝันดีครับ